คุณผู้ฟังรู้นะครับว่าเศรษฐกิจไทยปี 2568 เนี่ย อาจจะเติบโตน้อยกว่าปี 2567 ด้วยซ้ำไป
ฟังดูน่าคิดนะคะ ปกติเราก็มักจะหวังว่าปีถัดไปมันน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ เนาะ
ใช่ครับ นั่นแหละครับ ประเด็นที่วันนี้เราต้องมาคุยกัน เราจะมาเจาะลึกแนวโน้มเศรษฐกิจไทยปีหน้ากันครับ โดยอิงจากข้อมูลล่าสุดเลย คือรายงานนโยบายการเงิน ไตรมาส 1 ปี 68 ของแบงก์ชาติหรือธบท เป้าหมายก็คืออยากจะชวนทำความเข้าใจปัจจัยสำคัญๆนะครับ โดยเฉพาะเรื่องใหญ่อย่างนโยบายการค้าโลก แล้วก็มุมมองของธบทต่อเรื่องนี้ครับ
ได้เลยค่ะ ถ้าดูภาพรวมจากรายงานฉบับนี้นะคะ คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.เนี่ย ท่านประเมินว่าเศรษฐกิจไทยปี 68 มีแนวโน้มจะขยายตัว ต่ำกว่าที่เคยคาดการไว้เดิม แล้วก็ที่น่ากังวลกว่านั้น คือความเสี่ยงด้านต่ำหรือความเสี่ยงที่เศรษฐกิจจะโตได้น้อยกว่าคาดเนี่ย มันเพิ่มสูงขึ้นด้วยค่ะ
อะไรเป็นความเสี่ยงหลักๆ ครับ ที่ทำให้กนง.ต้องมองภาพแบบระมัดระวังมากขึ้นขนาดนั้น
ปัจจัยสำคัญที่สุดที่รายงานพูดถึงเลยก็คือ ความไม่แน่นอนที่สูงมากๆค่ะ มาจากนโยบายการค้าของสหรัฐ หรือที่หลายคนอาจจะเรียกว่า Trump 2.0 ซึ่งกนง.คาดว่าจะกระทบการค้าโลกแล้วก็เศรษฐกิจไทยชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงครึ่งหลังของปี 68 เป็นต้นไปค่ะ
อ๋อ ตรงนี้นี่เองธบทถึงกับต้องทำเป็นฉากทัศน์จำลองผลกระทบออกมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันยังไม่แน่ไม่นอนจริง ๆ ว่าจะออกมาหน้าไหนนะคะ กนง.ก็เลยทำตัวอย่างมาให้ดู 2 ฉากทัศน์ค่ะ ฉากทัศน์แรกเนี่ยเรียกว่าฉากทัศน์ฐานหรือ lower tariffs ก็คือมองว่าการเจรจาอาจจะยืดเยื้อ สหรัฐอาจจะยังไม่ได้ขึ้นภาษีรุนแรงมากนัก อาจจะคงภาษีนำเข้าพื้นฐานไว้แถวๆ 10%ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เศรษฐกิจไทยปี 68 ก็อาจจะโตได้สักประมาณ 2.0%ค่ะ
โห แค่ฉากทัศน์ฐานก็โตแค่ 2.0%แล้ว แล้วถ้าเป็นอีกแบบล่ะครับ
อีกฉากทัศนะเรียกว่าฉากทัศนะทางเลือกหรือ higher tariffs ค่ะ อันนี้มองกรณีที่สงครามการค้ารุนแรงขึ้น สหรัฐใช้กำแพงภาษีสูงขึ้นจริง ๆ อย่างเช่น ไทยอาจจะเจอกับภาษีตอบโต้ถึง 18%แม้ว่าจะลดลงครึ่งหนึ่งจากการเจรจาแล้วก็ตามนะคะ ถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้ เศรษฐกิจไทยปี 68 อาจจะโตได้แค่ 1.3%เท่านั้นเอง
1.3%
ค่ะ แล้วก็ยังเสี่ยงที่เศรษฐกิจสหรัฐเองอาจจะเข้าสู่ภาวะถดถอยทางเทคนิคด้วยค่ะ
โอ้โห ตัวเลข 2.0 กับ 1.3 นี่มันต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วผลกระทบตรงๆที่จะมาถึงบ้านเรานี้จะผ่านช่องทางไหนได้บ้างครับ
หลักๆ เลยนะคะ จะกระทบผ่าน 3 ช่องทางค่ะ อย่างแรกก็คือการส่งออก อันนี้คาดว่าจะชะลอตัวหรืออาจจะถึงขั้นหดตัวได้เลยตั้งแต่ครึ่งหลังปี 68 โดยเฉพาะสินค้าที่ส่งไปสหรัฐโดยตรง อย่างพวกเกษตรแปรรูปชิ้นส่วนยานยนต์ หรือสินค้าที่อยู่ใน supply chain ที่มีปลายทางที่สหรัฐนะคะ
ครับ
2 คือการลงทุนภาคเอกชน อันนี้ก็มีแนวโน้มจะชะลอตัวหรือหดตัวตามไปด้วย เพราะพอความไม่แน่นอนสูงๆแบบเนี้ยธุรกิจก็คงต้องแบบว่ารอดูสถานการณ์ก่อนหรือ wait and see แล้วก็ถ้าไทยโดนภาษีสูงกว่าคู่แข่ง ก็อาจจะมีการย้ายฐานการผลิตบางส่วนออกไปได้เหมือนกันค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ 3 คือการแข่งขันค่ะ อันนี้จะรุนแรงขึ้นทั้งในตลาดส่งออก แล้วก็ในตลาดบ้านเราเอง ที่อาจจะมีสินค้าราคาถูกโดยเฉพาะจากจีนทะลักเข้ามามากขึ้น ถ้าเขาโดนกีดกันจากตลาดสหรัฐ
ฟังดูปัจจัยภายนอกน่ากังวลมากเลยนะครับ แล้วในบ้านเราเองล่ะครับ การท่องเที่ยว การบริโภค ยังพอจะเป็นความหวังได้ไหมครับ
คือถ้าดูข้อมูลล่าสุดตอนไตรมาส1ปี 68 เนี่ย เศรษฐกิจไทยก็โตต่ำกว่าคาดไปแล้วนะคะ ส่วนหนึ่งก็เพราะนักท่องเที่ยวจีนยังกังวลเรื่องความปลอดภัย กลับมาไม่เต็มที่ ส่วนการบริโภคโดยรวมก็ดูมีแนวโน้มจะชะลอลงตามเศรษฐกิจเหมือนกันค่ะ ตามกำลังซื้อที่อาจจะลดลง แม้ว่าจะยังพอมีแรงส่งจากกลุ่มรายได้สูงอยู่บ้างก็ตาม
ในสถานการณ์แบบนี้ทางกนง.ได้ปรับนโยบายการเงินเพื่อมารองรับยังไงบ้างครับ
ในช่วงไตรมาสแรกของปี 68 นะคะ กนง.ได้ลดดอกเบี้ยนโยบายไปแล้ว 2 ครั้งติดกันเลยค่ะ คือ 26 กุมภากับ 30 เมษารวมแล้วลดไป 0.50%ทำให้อัตราดอกเบี้ยนโยบายตอนนี้อยู่ที่ 1.75%ต่อปี ก็เพื่อให้ภาวะการเงินโดยรวมมันผ่อนคลายลง สอดคล้องกับแนวโน้มเศรษฐกิจและความเสี่ยงที่มากขึ้นค่ะ
ลดไป2ครั้งแล้ว
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็มีกรรมการบางท่านนะคะ ในการประชุมครั้งล่าสุดที่ยังเห็นว่าอาจจะยังควรรอดูสถานการณ์ไปก่อน คือเห็นควรให้คงดอกเบี้ยไว้ก่อน ไม่ใช่ไม่เห็นด้วยกับการผ่อนคลายนะคะ แต่ท่านมองว่าความไม่แน่นอนมันสูงมาก คุณรอจังหวะที่เหมาะสมกว่านี้ แล้วก็สำคัญคืออยากจะรักษาขีดความสามารถในการดำเนินนโยบายหรือ policy space เอาไว้ เหมือนเก็บกระสุนไว้ยิงตอนจำเป็นจริงๆอะค่ะ
ครับ เข้าใจได้ครับ แล้วเรื่องเงินเฟ้อล่ะครับ ที่ดูต่ำๆแบบนี้ มีความกังวลเรื่องเงินฝืดบ้างไหมครับ
อัตราเงินเฟ้อทั่วไปตอนนี้ต่ำกว่ากรอบเป้าหมายที่ 1-3%จริงค่ะ หลักๆก็มาจากราคาพลังงาน แล้วก็มาตรการช่วยเหลือของรัฐ แต่ว่าธปท.ประเมินว่ายังไม่มีสัญญาณชัดเจนนะคะ ว่าจะนำไปสู่ภาวะเงินฝืด เพราะว่าเงินเฟ้อพื้นฐานที่ไม่รวมพลังงานกับอาหารสดเนี่ยยังทรงตัวอยู่ แล้วก็การคาดการณ์เงินเฟ้อระยะปานกลางของคนทั่วไปก็ยังอยู่ในกรอบเป้าหมายค่ะ
อ๋อครับ แล้วภาพรวมภาวะการเงินณตอนนี้ล่ะครับ เป็นอย่างไรบ้าง
ในรายงานระบุว่ายังค่อนข้างตึงตัวอยู่นะคะ สินเชื่อโดยรวมยังหดตัวเล็กน้อย คุณภาพสินเชื่อบางส่วนก็ดูด้อยลง โดยเฉพาะสินเชื่อบ้าน แล้วก็พวกสินเชื่อ SMEs บางกลุ่มทำให้สถาบันการเงินเองก็ระมัดระวังมากขึ้นในการปล่อยสินเชื่อใหม่ๆค่ะ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ต้องติดตามใกล้ชิด โดยเฉพาะกลุ่มที่เปราะบาง
สรุปภาพรวมก็คือปี 2568 เศรษฐกิจไทยยังอยู่บนความไม่แน่นอนสูงมากๆเลยนะครับ โดยมีเรื่องการค้าโลกเป็นปัจจัยสำคัญมากๆธปท.เองก็พยายามใช้นโยบายการเงินเข้ามาช่วยประคอง แต่ก็ดูเหมือนจะมีข้อจำกัด แล้วก็ต้องอาศัยนโยบายด้านอื่นๆ เข้ามาเสริมด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ การรับมือความท้าทายที่มันซับซ้อนแบบนี้นะคะ ต้องใช้นโยบายแบบผสมผสานทั้งการเงิน การคลัง แล้วก็นโยบายเชิงโครงสร้าง เพื่อช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจไทยในระยะยาวด้วยค่ะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าชวนคิดต่อมากเลยนะครับว่า ท่ามกลางความท้าทายจากภายนอก แล้วก็โครงสร้างการค้าโลกที่อาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเนี่ย ประเทศไทยเราควรจะปรับยุทธศาสตร์เศรษฐกิจในระยะยาวอย่างไร นอกเหนือจากแกนแก้ปัญหาเฉพาะหน้า คุณผู้ฟังเลยครับ อยากให้ไทยเตรียมตัวอย่างไร เมื่อนักลงทุนทั่วโลกกังวล ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ หรือกดติดตามช่องไทยเชื่อมโลกของเราไว้ เพื่อการวิเคราะห์เชิงลึกต่อไปครับ